มวยไทยกับสังคมไทย นับแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน มวยไทยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนไทย เป็นทั้งคุณสมบัติเฉพาะตัวของชายไทย และเป็นศิลปะที่ให้ความบันเทิงแก่ชุมชน จนกลายเป็นธรรมเนียมว่า ในงานเทศกาลตามประเพณี ซึ่งจะให้มีมหรสพต่างๆนั้น มักจะมีการเปรียบมวยและชกมวยร่วมอยู่ด้วยเสมอ การเปรียบมวยนั้นไม่ได้มีข้อกำหนดชัดเจน เพียงแต่เปรียบดูรูปร่างให้สมกัน หรือคู่ชกสมัครใจเอง ในบางครั้งก็เป็นการรับคำท้าจากนักมวยต่างสำนัก ทั้งนี้เพราะถือกันว่า ฝีไม้ลายมือและชั้นเชิงมวยไทยนั้นเป็นสิ่งสำคัญกว่า ในสมัยอยุธยา สมเด็จพระสันเพชรที่แปด หรือพระเจ้าเสือ ได้ใช้สังเวียนการเปรียบมวยในเทศกาลตามท้องถิ่นต่างๆ เข้าถึงความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ได้รับทราบถึงทุกข์สุขและปัญหาต่างๆโดยตรง และนำมาแก้ไขคลายทุกข์ร้อนให้แก่ประชาราษฎร์ของพระองค์ นอกจากนี้ การเปรียบมวยยังทำให้ได้คนมีฝีมือเข้ามารับใช้บ้านเมือง และเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเผยแพร่ศิลปะมวยไทยให้สืบทอดคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน จากผลงานวรรณคดีสมัยต้นรัตนโกสินทร์ได้สะท้อนภาพความสัมพันธ์ของมวยไทยกับสังคมไทยได้เป็นอย่างดี เช่น อีเหนา บัดนั้น พวกมวยคาดหมัดอยู่พร้อมหน้า คู่แรกแหวกวงเข้ามา ลุกขึ้นตั้งท่าตามทำนอง จดหมัดมัดเท้าก้าวชก ปะเต็กตกต่อยต่ำซ้ำถอง ถ้อยทีหนีไล่รับรอง เคล้าคล่องหลายยกตกรางวัล แม้ว่าการเวลาจะเปลี่ยนไป ศิลปะมวยไทยยังคงแทรกอยู่ในชีวิตของคนไทยตลอดมา